เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
คุณปรกเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะฉันไปหาคุณที่ทำงานนะแล้วเราก็ไปหาอาหารอร่อยๆกินกัน นะ
ทีนี้ผมว่าจะขับรถไปหาเพื่อนที่พัทยานะ เผื่อให้มันช่วยตามหาวาดด้วย งั้นเอางี้นะ วันนี้เนี่ยนายแม่นอนพักอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวคุณทานอาหารกับนายแม่นะ
ฉันมีทางเลือกอื่นด้วยเหรอ
นิชา
คุณไปตามหาน้องปันว่าเถอะ ฉันอยู่คนเดียวได้
เดี๋ยวก่อนนิชา
ปลก
ครับคุณพ่อ
เที่ยงนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า แม่เขาอยากจะไปทำบุญ แต่พ่อมีธุระสำคัญ พ่ออยากให้ปลกไปเป็นเพื่อนแม่
ได้ครับคุณพ่อ
นี่ มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีครับ แล้วเที่ยงนี้คุณพ่อจะไปไหนล่ะครับ
พ่อมีธุระเรื่องปานวาด
โอ๊ย นี่ไม่คิดเลยเนี่ยว่ารับจ้างล้างจานจะปวดขนาดเนี้ย
ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมทำเองได้คุณก็ไม่เชื่อ
คุณ
หืม
ทำไมไม่ไปเป็นดีเจอะ
ไม่ได้หรอกคุณ ดีเจมันเป็นที่สนใจของผู้คนมากเกินไปอ่ะ ถ้ามีคนมาเห็นเราเข้าแล้วแจ้งตำรวจอ่ะเราจะโดนจับเอานะ ผมว่าเราทนเป็นเด็กล้างจานไปก่อนดีกว่า แล้วพอเรื่องมันซา ก็หางานใหม่ทำกัน
คุณ
หืม
วันเนี้ยฉันเห็นคนขายข้าวไข่เจียว ขายให้ฝรั่งดีมากเลยอะฉันว่าเรามาเปิดร้านข้าวไข่เจียวกันดีไหม
ว่า ผมว่าคุณกลับไปหาพ่อแม่คุณเถอะ
พูดแบบนี้อีกแล้วนะ
ก็จริงนี่คุณ ผมว่าผมต้องอยู่ที่นี่อีกนานอ่ะ ผมโทรไปที่บ้านใครก็ไม่รับเลยอ่ะ ผมว่าถ้าคุณกลับไปอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ดูแลแม่ผมแทนผมได้นะ
โดม ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันตาบอด คุณจะอยู่กับฉันไหม
อยู่สิ
แล้วถ้าฉันแขนขาดขาขาดเป็นอัมพาตคุณจะยังอยู่ไหม
ก็ต้องอยู่สิ
เห็นไหม คุณยังไม่ทิ้งฉันเลยอ่ะแล้วทำไมฉันต้องทิ้งคุณด้วย ที่คุณทำผิดอ่ะเพราะว่าปกป้องฉัน ตอนนี้คุณขอให้ฉันทำอะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวนะโดม อย่าไล่ฉันไปจากคุณเลย
คุณนี่มันเด็กดื้อจริงๆเลยนี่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 
อ๋อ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 เจ็บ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 
แต่ถ้าคุณโกหกนะจมูกคุณจะยาวอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หืม
เดี๋ยวเหอะ
ทำไม
อย่าเข้ามานะ
เข้าไปแล้ว
อย่า ฉันจะโดด บีบแรงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาด คุณหัวเราะอะไรฮะ คุณหัวเราะอะไร
คุณเอาผ้าคีริ้วเช็ดหน้า
เฮ้ย ผมหยิบผิดอะคุณ
ดำทั้งหน้าแล้วเนี่ย